หนังที่คุณชอบ มังกรที่คุณรัก และสตูดิโอยักษ์ใหญ่ผู้อยู่เบื้องหลังความสนุกทั้งหมดนี้ เคยสงสัยไหมครับว่า ใครคือผู้ครอบครองจักรวาลความบันเทิงระดับโลก และพวกเขาเริ่มต้นจากอะไร ผมเชื่อนะครับว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยคงจะเคยรับชม หรือว่าเป็นแฟนคลับภาพยนตร์และแอนิเมชันไม่ว่าจะเป็นหนังแอคชั่นสุดมันอย่าง Fast and Furious ที่เต็มไปด้วยฉากแข่งรถสุดระทึก แต่ก็อาจจะไม่ลุ้นระทึกเท่าฉากหนี Indominus Rex ใน Jurassic World ปี 2015 ที่คริส แพทนะครับรับบทเป็นโอเวน เกรดี้ผู้ฝึกแรปเตอร์นะครับที่มีสายสัมพันธ์กับบลูแรปเตอร์ที่ทั้งฉลาดรวดเร็วแล้วก็น่ารักจนใครหลาย ๆ คนต้องตกหลุมรักให้กับมัน แต่ว่าถึงแม้จะน่ารักขนาดนั้นนะครับแต่ก็ไม่เท่าเขี้ยวกุดจาก How to Train Your Dragon นะครับมังกรที่เปลี่ยนความคิดของทั้งชาวไวกิ้งและอนาคตของฮิคคับไปอย่างตลอดกาลหรือโปจากกังฟูแพนด้าที่เริ่มต้นจากการเป็นแค่พนักงานร้านก๋วยเตี๋ยว แต่โชคชะตาดันทำให้เขาได้กลายเป็นนักรบมังกร หนังที่เล่ามาทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้มีหนึ่งสิ่งที่เหมือนกัน คือถูกผลิตโดยค่ายสตูดิโอยักษ์ใหญ่อย่าง Universal Pictures และ DreamWorks Animation ซึ่งทั้งสองค่ายนี้เนี่ยมีบริษัทแม่เดียวกันคือ NBC Universal บริษัทนี้คือหนึ่งในยักษ์ใหญ่
NBCU. Our story is telling your story.
ของวงการสื่อและความบันเทิงของโลก แต่คุณรู้ไหมครับว่าต้นกำเนิด
We take those stories and we craft,
ของมันเกิดจากการรวมตัวระหว่างอุตสาหกรรมทีวีและโรงภาพยนตร์
amplify, and evolve them into 92 years of storytelling has taught us
ใช่ครับ NBC ก่อตั้งในปี 1926 ส่วน Universal Pictures
that a good story entertains.
ย้อนกลับไปถึงปี 1912 ซึ่งเรื่องมันก็จะเริ่มเข้มข้นที่ตรงนี้แหละครับ
Laugh.
เพราะในปี 2011 เนี่ย
Can Comcast and GE do a deal?
Comcast เข้าซื้อ กิจการ NBC Universal ทั้งหมด
Sources say Comcast is in preliminary talks to take a stake of up to 50%
และกลายเป็นเจ้าของ จักรวาลหนังที่ เรารักในวันนี้ จุดเริ่มต้นของ Comcast เนี่ยไม่ได้หรูหราเลยนะครับ
distributes to Comcast subscribers.
ย้อนกลับไปเมื่อปี
Cable franchise into one of the nation's leading communications and media companies.
1963 บริษัทนี้มีลูกค้าแค่ 1,200 รายแต่วันนี้เนี่ยบริษัท Comcast คือ 1 ใน 3 บริษัทสื่อที่
Get ready to have your pants blown off.
ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นรองเพียงแค่ Alphabet แล้วก็ Meta เท่านั้น เรื่องราวทั้งหมดก็เริ่มมาจากชายคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Ralph J. Roberts คุณ Ralph J. Roberts เนี่ยเป็นทหารเรือจากครอบครัวผู้อพยพชาวยิว ซึ่งเรียนจบจาก Wharton School และต้องดิ้นรนหางานหลังจบสงครามโลกครั้งที่ 2 เขาได้ลองทำทุก อย่างตั้งแต่
People want to shake his hand, they
ขายไม้กอล์ฟ
kiss him.
ไปจนถึง ทำบริษัท
You look at the man and you say,
กางเกงสายรัด
how does this happen?
จนในปี
But it's just Ralph.
1963 เขาและเพื่อนอีก 2 คนนะครับได้รวมเงิน 500,000 ดอลลาร์
Entrepreneurship. And these values are still at the heart of our business today.
ซื้อกิจการ เล็กๆที่ มีชื่อว่า American Cable System
They all go back to the touchstone of Ralph, his humility,
หลังจากนั้น พวกเขาเริ่มขยายกิจการซื้อบริษัทนู่น นี่จนกระทั่งใน
leadership, and the symbol that he stands for.
ปี 1969 พวกเขาได้ตั้งชื่อบริษัทใหม่ ว่า
Recognized as a pioneer in the business, one of the original entrepreneurs.
Comcast ซึ่งมาจาก คำว่า Communications รวมกับ Broadcasting หลังจากที่เข้าตลาดหุ้นในปี 1972 นะครับ Comcast เนี่ยก็ได้มีการไล่ซื้อกิจการครั้งใหญ่หลาย ๆ ครั้งเลย แต่ว่าดีลที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยมันเกิดขึ้นในปี 2002 ซึ่ง Comcast ณขณะนั้นเนี่ยได้มีการซื้อบริษัท AT&T Broadband นะครับ
In today's fast-paced business world, the needs of your customers are constantly evolving.
ด้วยมูลค่ากิจการกว่า 72,000 ล้านเหรียญสหรัฐ จำนวนลูกค้าเพิ่มเป็น 22 ล้านราย Comcast กลายเป็นเจ้าของธุรกิจเคเบิลทีวีที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเพียงชั่วพริบตา หลังจากนั้นพวกเขาเดินหน้าอย่างไม่หยุด ซื้อ NBC Universal ซื้อ DreamWorks ซื้อ Sky Group รวมถึงเปิดให้บริการแพลตฟอร์มอย่าง Peacock ซึ่งมาเพื่อแข่งขันกับทั้ง Netflix Disney Plus และ HBO Max รวมถึงเปิดสวนสนุก Universal ทั่วโลก แล้ว Comcast วันนี้ล่ะ ยังน่าสนใจในมุมของนักลงทุนอยู่ไหม ถ้าหากว่าคุณกำลังมองหาหุ้นที่อาจจะไม่หวือหวา แต่ว่าแข็งแรงในทุกๆด้านเนี่ย Comcast เป็นหนึ่งในชื่อที่คุณไม่ควรจะมองข้าม ด้วย EPS ที่โตเฉลี่ย 10%ภายใน 5 ปีนะครับ Forward PE แค่ 7.8 เท่า EV per sale 1.8 เท่า Operating Margin 18.8%และที่สำคัญคือจ่ายปันผลอย่างต่อเนื่องนะครับ แถมเพิ่มขึ้นด้วยตามเวลา จากเพียงชายคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากธุรกิจเล็กๆ เริ่มจากการขายสายรัดกางเกงในช่วงยุคหลังสงครามโลก เขาไม่ได้มีเทคโนโลยีสุดล้ำหรือว่าเงินลงทุนมหาศาลนะครับ แต่เขามีสิ่งที่เรียกว่าวิสัยทัศน์ และเชื่อมั่นในอนาคตของสิ่งที่ยังไม่มีใครมองเห็น วันนี้ Comcast ไม่ใช่เพียงแค่บริษัทโทรทัศน์ แต่เป็นจักรวาลความบันเทิงที่ส่งมอบเรื่องราวให้กับคนทั่วโลก และยังคงเติบโตอย่างมั่นคง ไม่หวือหวาแต่หนักแน่น
ซึ่งในปัจจุบันนะครับ การจะลงทุนในบริษัทระดับโลกอย่าง Comcast ที่กล่าวมาแล้ว ไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวอย่างที่คิดเลย เพียงคุณมีแอป Liberator และเข้าที่แถบ US Stock นะครับ ไปที่เมนู Buy และ Sell พิมพ์สัญลักษณ์หุ้นบริษัท Comcast ซึ่งก็คือ CMCSA กรอกปริมาณหุ้นที่ต้องการจะซื้อและราคา หลังจากนั้นจึงกรอกรหัสผ่านนะครับ และกดซื้อ เห็นไหมล่ะครับ เพียงแค่นี้ก็สามารถลงทุนในบริษัทอย่าง Comcast ได้แล้ว ที่สำคัญยังสามารถลงทุนด้วยต้นทุนค่าคอมที่ดีที่สุดจาก Liberator เพียง 0.1% ของมูลค่าการซื้อขาย และเรายังเปิดให้เทรดและลงทุนได้ยาวนานถึง 16 ชั่วโมง ตั้งแต่บ่าย 3 โมงไปจนถึง 7 โมงเช้าของอีกวันเลยทีเดียว
และสุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ชาวลิฟแฟมลงทุนอย่างมีความสุข ขอบคุณมากครับ
Liberator อยากเห็นคนไทยมีการเงินที่แข็งแรง